ผมเชิญเลยครับ
คำว่าประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยก็เป็นของปวงชนเสรีภาพของบุคคลก็เสมอกัน เพราะฉะนั้น คณะราษฎรก็คือเผด็จการ เพราะไปแย่งอำนาจจากรอเจ็ด กำลังจะสร้างประชาธิปไตย ประชาชนคนส่วนใหญ่ แต่คณะราษฎร ก็ตั้งแค่แปดสิบคน เพื่อเอาประชาชนเป็นเครื่องมือไปเลือกตั้ง ทุกวันนี้จึงเป็นเผด็จการ
อ่า
เผด็จการย่อมมีม็อบ เผด็จการย่อมมีรัฐประหาร
สรุปสรุปแล้วก็คือจะจะบรรยายครับขอขอคำถามได้ไหม
ก็นี่คือคือคือจะบอกให้ฟังไง
<laughs> ผมขอเป็นคำถามได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ว่า โอ้ ยประชาธิปไตยเป็นของพรรคอัว
เออ เออ
พรรคลือเป็นเผด็จการ
เออ
ไม่ว่าจะอะไรทุกคนประชาชนทุกคนก็คือเสรีภาพเท่าเทียมกัน
อ่าฮะครับโอเค
แต่คุณคุณได้ยินไหมทุกวันเนี่ย
อ่า
นักการเมืองอ่ะพรรคไหนชอบอ้างว่าฝ่ายอัวเป็นประชาธิปไตยพรรคอัวเป็นประชาธิปไตย
อ่า
อ๋อแล้วพวกมึงเป็นประชาธิปไตยแล้วคนอื่นไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเหรอ
ครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันห่วยแตก
ขอด้วยครับขอเดี๋ยวขอเปลี่ยนฮะเพราะว่าขอเป็นคำถามนี้ไหมฮะคำถามเลยฮะทางโน้นทางโน้นฮะโน้นโน้นโน้น ทางโน้นใช่ขอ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 เชิญครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพนกวินตอบเรื่องหนึ่งสั้นๆนะเพนกวินอ่ะเชิญเลยครับ
ฮัลโหล รัฐธรรมนูญที่รัชกาลที่เจ็ดทรงร่างเพื่อจะเตรียมมาใช้ไม่มีคำว่าประชาชน อำนาจอธิปไตยในรัฐธรรมนูญที่ร่างกันที่รัชกาลที่เจ็ดร่างกับฟรานซิสบีแซ อำนาจอธิปไตยเป็นของกษัตริย์ไม่ใช่ของปวงชน ดังนั้น ดังนั้น เอาเท่านี้แล้วกัน
โอเคแล้วขอขอทางโน้นนะคำถามคำถามเชิญครับ